เคนไปไป
จืดดูปึ๊บปะลับปะลา
เดี๋ยวเรา
ปั๊บ
โอ้ยเงินจังหวะไม่ไหวนะโอเคดีกว่า
ปั๊บปะดาดาปะปะปะ
มาครับเลยนะ
ดาปะปะดาดาปะปะ
เคน เอาทีเราครับมา มาสู้กันทีเราตายทีเรา
ปรับ โอเค
นั่นแหละเออทีเราตายด้วยโอ้โหแม่จะโม้ดาบผมนี่แรงแรงสุดในโลกแล้วเนี่ย
ออกมาแล้ว อือฮึ นะครับ ขุดขุด
แรงสุดแรงที่สุดในโลกแล้วเนี่ยดาบ
ขุด ขุดขุด
โอเค อ่ะเดี๋ยวลองมาใช้คาถาอ่าอัญเชิญดีกว่าผม
โอเค
ใช่ต้องมีกระดาษด้วยนี่หว่า
โอ้ย
เจ๊เต้มลืมเรื่องหมดต้องมีกระดาษด้วย
นะครับ ไปดูรีวิวซีของผมได้ครับ เจอ เรียกว่าเจอ เจอแม่มดนะครับ แม่มด
กระดาษทำไงวะกระดาษ
ก็นะครับ
ถามทำไงวะกระดาษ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 วะ
ตอนแรกสุ่มๆมั่วๆเจอสังงั้น นะครับ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคือหาซีเฉยๆ
กระดาษเอานี่ไง ใช้ sugar cane สามอัน
หาซีเล่นๆนะครับ
มา
ดูว่าจะเอามานี่แหละ
ตามหา sugar cane ดีกว่าผม โอเค
แต่ก็ว่า เออเดี๋ยวค่อยสร้างในนั้นก็ได้
มามามา sugar cane ที่เกิดตามริม
แล้วก็ไปสำรวจนะครับ เจอเลย
เฮ้ย Enderman มาสู้กัน
ก็เลยนะครับรีวิวซีแม่งเลยนะ
เอา หายเถอะ
อืม
ว้าวทำไมว้าวทำไม นะนะว้าวว้าวว้าวทำไม
นะครับอืม
นะ เอาจักราหมดจักราหมดโอเค
โอ้ย แอปเปิลอะจืบแอปเปิลอะจืบ
ช่างเอางั้นแหละ อ่าไปหา sugar cane ดีกว่าผม
อะจืบ อะจืบนะ
โอเคดีว่ะ
แอปเปิล
ด้านบนมี
อ่า
นะครับ
ปึ๊บ นับ
คาถาแยกเอา
นุบ โอเค ตัดครับ ตัด
นี่เป็นไงเท่ปะล่ะเท่ปะล่ะเข้าเลยคาถาแยกเอา
โอเค ตัดนะอ่ะ นึกว่าแหลกไอ้บ้า โอเค
โอ้โหหมดล่างหมด
โอเค โอเค
ล่างหมดตัวเดแมนคาถาแยกเงา
นะ โอเค โอเค โอเคครับ ตัดไปเรื่อยๆครับ
แล้วเข้า
อืม ตัดต้นไม้ถางป่า นะ
เป็นไงนะ
ก็อาจจะเบื่อๆหน่อยครับ ก็ต้องขอโทษด้วย
เรา
ก็เล่าประสบการณ์ชีวิตกันดีกว่า ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่า ท่านผู้ชมเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเพื่อนสนิทท่านผู้ชมหรือเปล่า ถ้าที่ผมคิดนะครับ ผมไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนผมเลย ไม่มีเลย ผมไม่เคยเลยนะครับ
เรียบร้อย
ผมนี่มีมนุษยสัมพันธ์ที่แย่มาก เพื่อนผมนะ ทำไมอะเพื่อนผม เพื่อนผมแม่งไปคุยผู้หญิง
สปีดเทอร์โบ
มันแปลกไหม
ก็กดวีด้วยงอ
เราชอบอวด
งอมันบอก
ขอโทษนะ
เออมันก็แบนนี่หว่า
เอ้ย เดี๋ยวยูเทิร์น ยูเทิร์น ยูเทิร์น ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ปอมลงมาทำไมปอม ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลย
แหวง
ทำไม่ดึงดูด
สองอัน
ทำมันดึงดูด
สี่โอ้สี่โอเคครับเรียบร้อย
ตรงนี้เรียบ
ครับอ่ะเอาสกายสโลแป๊บนึงโอเคกดไงวะ
เรียบมาก อ้าว หมดแล้ว
กลับมา
What the
อืม
อืม ไป
โอเค
น่าจะเผาเสร็จแล้วนะ โอเค จีจี โอเค
เรียบร้อยครับ
แลกไปเลยอ้า แลกบ้า มือลั่น
อาเชิญดีกว่าครับผม
โอ้ย
นะแต่เชิญชุดเพลงมาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็
ชืบโอเคอ่ะ
ไม่พอว่ะครับ
มือลั่นไปนิดนึง
เอ้ยไม่พอว่ะ
โอเค โอเคเอาหมวกเก็บ
อ่า
ปั๊บปั๊บปั๊บอืม ได้แล้วนะ
แล้วกันครับมา
นี่เอาไม้เก็บด้วย
แรงแรงกระแสแรงเกิน โอเค
<sighs>
โอ้สุกเป็นนินจาด้วยครับ งอเร็วกว่านี้ไม่มี
ไม่หยุดสิ
โอเค
ไม่มันแหลกวะ
ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีช่วยเคหลงเหลือเลยครับ อ่ะปึ๊บ
อือ
เรือบนน้ำเรือชกชันอุ้ย
ขาดจะอืม
โอเค
เจ็บ
อ่าไม่มีว่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บปะดีดาปั๊บปะ
บั๊กท่านผู้ชมครับ
ดา
เกมบั๊กนะครับ
ปะ ดาดา
ก็ไม่เป็นไรครับ
ตัดครับตัดต้นไม้
ปึ๊บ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 ไม่เจอเลยว่ะ
อืม อืมอืม
เอแบบมันบั๊กอะแป๊บนึงนะขอเข้าใหม่
โอ้ยลืมเอาไฟเอาท็อตมา
โอเคกลับมาแล้วครับผมอ่ะ
ตัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคท่านผู้ชมกลับมาแล้วไอ้ แลกมาแล้วก็ระหว่างทางเจอแอปเปิลอีกแล้วนะครับ
อ่า
โอ้ จืบ
เจอเลยว่ะ
จืบนะ
ต่อไปนี้เลยว่ะ
อัซับปัซับแมน
ครับ sugar cane
โห
มันจะ
สองต้นตีกันเลย
ไปซื้อครับไปดีกว่า
สองต้นสองต้น
โอเค